Stay with me 真夜中ドアを叩きวันนี้นะคะเราไปดำน้ำกันที่เกาะ kerema island นะคะ เกาะสวรรค์ของโอกินาวาค่ะ ก็ใครจะมาดำน้ำมี Open Water นะคะ ก็ใช้ได้เลย วันนี้เรามากับ Okinawa 39 Era นะคะ ราคาก็พอๆกับไทยเลย 2 dive ประมาณ 3,000 บาทค่ะ Oh my god สวยมากๆค่ะ น้ำเย็นนะคะ แล้วก็เกินบรรยายเลย ธรรมชาติใต้น้ำงดงามมากๆ เจอน้องคามินด้วย เต่าน่ารักมากๆค่ะ ว่ายไปด้วยกันเลย My first time diving at Okinawa. It's so beautiful down. ที่เรือแจกเบียร์แต่ไปกินที่บ้านนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆเกาะกัน สวยมาก การเดินทางที่โอกินาวานะคะ มีรถจักรยานส่วนตัวเนี่ยเร็วที่สุดละ
เราก็ได้มาเป็นซูชิกันนะ
ไปทานข้าวเย็นกันค่ะ
มีซุปนัตโตะ
นี่มีนัตโตะด้วยรสชาติแบบ
This one นัตโตะ โอ
พิเศษมาก
้
แล้วก็ไปเดินเล่นกันแถว American Village นะคะ แล้วก็วันนี้จะมีการแสดงโชว์พลุด้วย ซึ่งเก๋มากๆ ไปชมกันค่ะ กาชาปองเยอะมาก ได้น้องไอ จังด้วย
That is
น่ารักมาก นี่ขอบคุณดีเจหนุ่มนะคะ มาร้องเพลงกันถึงหน้าเลยความสวย เอาละค่ะ คืนแรกไปดำน้ำกัน Have a good night นะคะ Thank you Okinawa ありがとうございます。